สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ และก็ยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เราจะลงกันไปดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ใดเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหก สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว เข้าให้การช่วยเหลือประชาชน หนึ่งร้อยห้า หลังคาเรือน ที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัย โดยการช่วยขนย้ายประชาชน ขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคที่จำเป็น แจกจ่ายน้ำดื่มสะอาดบรรจุขวด ทั้งนี้หน่วยยังคงให้การช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง ณ บ้านบึงสว่าง หมู่ห้า ตำบลบึงเนียม อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่นนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัย ร่วมกับกรมการปกครองอำเภอสบเมย องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ขตวน และส่วนราชการในพื้นที่ ดำเนินการซ่อมแซม บ้านของนายยามุยคงสติดี ราษฎรบ้านคอนพึ่ง ผู้ประสบวาตภัย ต้นไม้ล้มทับบ้านพักอาศัย ขณะนี้นะคะก็ได้ดำเนินการช่วยเหลือแล้วเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสามารถเข้าพักอาศัยได้ตามปกติ ณ บ้านคอนพึ่งหมู่ห้า ตำบลแม่ขตวน อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งห้า สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว รถยนต์บรรทุกขนาดใหญ่ สนับสนุนภารกิจแจกจ่ายน้ำดื่มจำนวน ห้าร้อย แพ็ค พร้อมมอบยาและเวชภัณฑ์ เครื่องอุปโภคบริโภค ซึ่งทางเทศบาลเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานีเป็นผู้จัดหา พร้อมกับพบปะเยี่ยมเยียนให้กำลังใจผู้ประสบภัย ร่วมกับกำลังพลสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี ผู้นำชุมชนในพื้นที่ในการให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ณ พื้นที่อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานีนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ